อืม
ไป อู้เตะเลย
จับ
เตะเลย
<laughs>
มีหอดสีแดงอืม
เอ อ อืมอืม
อุ้ยมีหอดสีแดง
อืมใหญ่อืมใหญ่ลงใหญ่ลงไปเล่นบ่
อุ้ยมีหอดสีแดงมีหอดสีแดง
ใหญ่ลงไปเล่นบ่ เออไปไปไปอืมไปไปใหญ่ลงไปเล่นไปอืมลงไปเล่นไป ไป อีหลาลงมาอีหลาลงมา เฮ็ดผีหลอกใส่เฮ็ดผีหลอกใส่กันน่ะเห็นไหน
มีหอดสีแดงมีหอดสีแด
เออเห็นผีหลอกกันน่ะเห็นผีหลอกแค่ไหนเห็นไหน
ง
บอกกันเว็บข้าวโพดให้หลานอยู่
ยาถูกมันสิแตก
เห็นบ่เจ้าเห็นเด็กน้อยอยู่เลยเนาะ
น้ำให้กินอ่ะ
อ๋อเห็นแต่โต๊ะ ไม่เห็นเด็กน้อยเออต้องเห็นยังเห็นเด็กน้อย มุกข่อยเอาเฮ็ดขาตั้งบ่ได้เพราะว่า เด็กน้อยมันเห็นน่ะมันเล่นที่เรา
มาไปเสียงอีหยังนี่เนาะ
มึงไง
เสียงอะไรมัน
มันน่ะ
จ้านั่นมันดักเนี่ย
เห็นละโงกนะ
มันเย็นก่อน
มันไม่ได้หวานที่ทำเหมือนจะตั้งใจทำที่
มันเย็นก่อนจ้า
อืมอืม อืม อืมเทน้ำใจอืม <laughs> เทน้ำใจแก้ว แก้วว่าแก้วน้ำอยู่ อืม น้องสาวพลอย สาวพลอย อีพ่อเอิ้นสาวพลอย จ้าตัวเนาะสาวพลอย สาวเพชร เอาอืมจ้าตัว จ้าตัว สาวพลอย สาวเพชร
สาวเพชรจ๋าแม่จ๋า
โอ้
สาวเพชร
สาวเพชร
จ๋า
สาวพลอย โอ้ <laughs> เอ้ยน่ะ สาวเพชร อืม เออ
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วทำยังไงเอาเอ่ย น่ะ ทำยังไงเอาอุ้ย
นี่แหม
ทำยังไง
จ้า
เออเอาเอาน้องเพชรสิ
เอาพี่เพชรเพชรจ๋า จ๋าเร็ว
เอา
ยังไม่ได้เห็น ข้าเหล่นมันเยอะ
มันฮ้อน
จ้าก่อนจ้าสวยก่อนลูก
ฮ้อน ฮ้อนมาเลย
ว้าวที่
เออนานเร็วเออนานลงมาเร็วๆน่า
อ่า อ่า
มาถอ
อืมมา มา อืมเออเพื่อนเพื่อนมากินนี่ไงกิน อืม อืม
จะใส่สมเหรอ
เนาะ
จะใส่สมเหรอ
ออบแอบ แบบ
มองใช้โทรศัพท์เลย
เมื่อกี้ไปสิบหกเจ้
ไปไหนค่ะมือแรกเนี่ยหรอ
โอเค อ๋อสิบห้า
มือแรกมือนี้สิบห้า
อืม
มือแรก เดึกดึกคุณเหรอ อาสิไปงานนั่น นั่นนั่นนั่นตีซะนะ
อืมเอาให้ไม่อยากอืม ไป ไม่เอาไม่เอาตัวไม่ไม่วะถ้าไม่เอาก็บอกว่าไม่เออไม่
ปิด ปิด ปิด
<laughs> ถ้าถ้าหนูจะเอาหนูก็บอกว่าเอาค่ะ ถ้าหนูไม่เอาหนูก็บอกว่าไม่ค่ะไม่ อืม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  อ๋อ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  อ๋ออ๋ออย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดโอ้อย่าลืออย่าลืออย่าลือ นั่น นั่นอืมอ่ะมีอะไรในนั้นน่ะนั่นนั่น ไม่หนูพูดไม่สิ เออเก่งจังเลยฮะ
ตาไปใส่กันเนี่ย ตาไปใส่ ตาไปใส่
จำได้บ้าง ไปวางมัน
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวลุงมาแป๊บนึงรออยู่นี่นะคะแป๊บนึงนะคะ
เขาเจ้าเอาไว้เมียดไป หนูก็ลูกหนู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 อย่าหนูเด้อเอาตีมันเลยลูกตีหนูเออ จ้า เพราะว่าพ่ออยากอารมณ์มึงสิเขา
ไอ้มีน้ำปั้นผ่านพวกใหม่ๆพวกปั้นปั้น ขึ้นแห้งเลย ขึ้นหลายกว่าห้า
อีหยังก่อน
ปั้นของห้องกูบ้านไหนแม่ปั้นให้มันแห้งเลย
เจ้าซักไป
ซักแล้ว
หมายถึงว่าเจ้าซักไว้ไป
ซักแล้วจ้า